สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เรายกทัพ TOYOTA FORTUNER นะครับ ตัวโฉม All New มาให้ทั้ง สาม รุ่นนะครับ สาม สไตล์นะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้ครบหมดเลยนะครับ เริ่มต้นแค่ไมล์หลักหมื่นโลนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนกว่าบาทนะครับ ใครหา TOYOTA FORTUNER โฉม All New อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้รถสีสวยนะครับ แล้วก็คันนี้ได้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รถสีดำสวยงามนะครับ รอบคันสีเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam มาให้แบบนี้นะครับ มีไฟ daylight เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับ ตรงกลางนะครับ ในส่วนของโคมก็สวยนะครับ ไม่มีรอยเหลืองหรือรอยแตกรายงานเลยนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ พร้อมกรอบไฟครอบไฟตัดหมอกเป็นแบบโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดด้วยดำเป็น no black แบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมโลโก้ Toyota มาให้ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะได้ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะ แล้วก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ล้อแม็กสภาพสวยนะครับ สีดำนะครับ ปัดเงา พร้อมยางของ Bridgestone นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ใช้งานยาวๆดอกเต็มๆเลยนะครับ คันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของฟิล์มนะครับ คันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกมาให้อย่างดีเลยนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้า ปรับปรับและพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมาให้แบบนี้ ในส่วนของมือเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นแบบ keyless แล้วนะครับ สามารถปลดล็อกได้ด้วยระบบสัมผัสได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นแบบดิสหน้าหลังแล้วนะครับ เป็นตัว สองพันสิบเจ็ด Minor Change แล้ว ในส่วนของไฟท้ายนะครับ คันนี้ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แบบเส้นแบบนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เส้นคู่วิ่งคู่แบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วนไฟท้ายในสภาพสวยงามนะครับ ด้านหลังนะ คันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับ ติดรถ ด้านหลังก็สภาพสวยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้นะครับ กล้องถอยหลังเดิมโรงงานมีมาให้ครบหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ ตัว สองจุดสี่ วี นะครับ คันนี้ ภายในนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นแผงประตูเนี่ย จะได้เป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยด้านข้างนะ เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตมาให้แบบนี้นะครับ เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีรอยคราบนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ในตัวของสัญลักษณ์กระจกต่างๆ ยังอยู่ครบชัดเจนนะครับ ไม่มีลอกไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็อันนี้จะได้กระจกออโต้ขึ้นลงทั้งสี่บานเลยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ ในตัวของเขานะครับ ก็เพิ่มความสวยนะครับ แล้วเพิ่มความหรูเพิ่มขึ้นมาด้วยของตัวรถนะ แล้วคันนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้รอบคันนะครับเจ็ดลูกเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีเดิมโรงงานนะครับ สีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้สวยๆนะครับเบาะหนังสภาพดีนะครับ ไม่มีการเก็บงานไม่มีขาดปีกข้างไม่ล้มนะครับเบาะก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้นะครับ สาม ดี นะครับ เข้ารูปมาให้ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชันกันต่อครับ คันนี้จะได้เป็นตัว Engine Start แล้วนะครับ เป็น Push Start แบบสัมผัสแล้วนะครับ ระบบติดตั้งไฟหน้าสูงต่ำก็มีมาให้นะครับ ประตูหลังเป็นไฟฟ้านะครับมีมาให้หมดแล้วนะ ตัวของพวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นได้พวงมาลัยเป็นหนังเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพพวงมาลัยเนี่ยใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีริ้วรอยหรือไม่มีการเก็บงานนะครับ ส่วนด้านบนนะก็จะตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับช็อกโกแลตของเขานะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้นะครับ เพิ่มเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งด้านขวาเนี่ยจะสามารถดูจอดิจิตอลตรงกลางได้นะครับ ปรับเปลี่ยนตรงกลางได้แบบนี้นะครับ คันนี้ก็จะมีไฟหน้าเป็นออโต้มาให้นะครับ พร้อม Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์ตรงกลางนะครับ มาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพันกว่าโลเองนะครับ เลขไมล์เดิมๆแบบเจ้าของเก่าเลยครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะ คันนี้วิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอตรงกลางก็เป็นจอดิจิตอลนะครับ สามารถดูได้ต่างๆเลยครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ การใช้งานนะครับ ต่างๆเลยใช้ดูได้หมดเลยนะครับ จับกิโล trip A trip B นะครับ ดูอัตราการสิ้นเปลือง หรือดูปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงก็ดูจากตรงกลางได้เหมือนกันนะครับ เครื่องเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ระบบสัมผัสนะ เป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นเครื่องเสียงเดิมๆนะครับ ติดรถมานะครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี นะครับ ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องถอยหลังเดิมๆนะครับ ติดรถมาเลย กล้องถอยหลังก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะ แอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตรงกลางนะครับมีจอดิจิตอลสีฟ้ามาให้แบบนี้นะครับ สามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ได้ดูได้เลยนะครับ เป็นจะเป็นแบบดิจิตอลนะ แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ สิบสอง โวลต์มาให้พร้อม ยู เอส บี นะครับ ระบบ วี เอส ซี ก็มีมาให้หมดแล้วนะ คันนี้ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงนี้คอนโซลก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้สวยๆนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้สองจุดนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นหนังเดิมนะครับ สภาพสวยนะ หัวเกียร์ก็ยังไม่มีการเก็บงานหรือไม่มีขาดเลยนะครับ สภาพเต็มร้อยนะ คันนี้ก็จะมีโหมด Eco Power แล้วก็โหมดอ่า Power Mode มาให้นะครับ เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมมาให้ของตัวรถนะครับ คันที่สองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เหมือนคันที่แล้วนะ แต่คันนี้ก็จะได้เป็นตัวพิเศษขึ้นมานะ เพราะคันนี้เป็นตัว TRD นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด วี นะครับ TRD นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ ด้วยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แล้วก็คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ รถสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ รอบคันนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวชุดแต่งของ TRD มาให้นะครับ กระจังหน้า ไฟหน้านะ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับ จะไม่เหมือนตัว สองจุดสี่ นะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ย ไอ้กันชนหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวพิเศษของเขาเลย โดยเฉพาะตัว TRD โดยเฉพาะเลยนะครับ กันชนหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนลิ้นหน้าสีดำมาให้แบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ มีมาให้ แอล อี ดี ก็มีมาให้เหมือนกันแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้พิเศษเลยก็จะได้เป็นล้อแม็กลาย TRD นะครับสีดำขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับพร้อมโลโก้ TRD ตรงกลางสีแดงนะครับแล้วก็คันนี้จะได้ยาง Maxxis นะครับ ยางใหม่นะครับปี ยี่สิบสาม เลยใช้งานอีกยาวๆนะดอกเต็มๆแบบนี้นะครับเหลือๆเลยแล้วก็ในส่วนของ TRD เนี่ยความพิเศษก็คือจะมีช่วงล่างนะครับจะเป็นโช้คสปริงสีแดงมาให้แบบนี้นะครับ ได้ความพิเศษแล้วก็ความนุ่มมากกว่าตัวรุ่น สองจุดสี่ หรือตัวธรรมดานะ ในส่วนของด้านหลังนะครับตัว TRD ก็จะมีตัวสัญลักษณ์โลโก้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ TRD Sportivo แบบนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยนะ กันชนท้ายนะครับตัว TRD เนี่ยจะไม่เหมือนตัว สองจุดสี่ นะครับจะเป็นตัด สีดำเงาแล้วก็เป็นสีดำด้านแบบนี้มาให้นะครับ พร้อมช่วงล่างนะคันนี้ช่วงล่างก็จะเป็นสปริงสีแดงนะครับ สำหรับภายในนะครับสำหรับตัว TRD จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นหนังสีดำนะครับตัดด้วยหนังสีแดงนะครับจะเป็นเฉพาะตัว TRD เท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ สัญลักษณ์สวิตช์กระจกต่างๆก็ยังอยู่ครบชัดเจนเหมือนกันนะครับก็สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับกระจกขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานก็มีมาให้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะได้เป็นแอร์แบ็กเจ็ดลูกรอบคันมาให้เหมือนกันนะครับ ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยหนังสีแดงนะครับสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับเฉพาะตัว TRD นะครับตัวเบาะหนังนะครับก็เป็นสีดำนะครับตัดคาดตรงกลางด้วยสีแดงเป็นหนังแดงเหมือนกันนะครับ สภาพเบาะก็สวยๆนะครับปีกข้างไม่ล้มไม่มีเก็บงานนะครับเบาะหนังเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเต็มร้อยมากๆเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าก็มีมาให้ครบๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของด้านในกันต่อนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับตัวปุ่มสตาร์ทนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ TRD นะครับตรงรุ่นเฉพาะ TRD เท่านั้นนะครับ ประตูหลังไฟฟ้ามีมาให้นะครับ start stop มีมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ พวงมาลัยนะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับแต่ด้านบนเนี่ยจะตัดเป็นสีดำเงานะครับจะไม่ให้เป็นลายไม้ช็อกโกแลตแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้รับสายโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวสามารถควบคุมจอดิจิตอลตรงกลางได้นะครับจากด้านขวา แล้วก็คันนี้จะมี Paddle Shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับสามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยแล้วก็คันนี้จะมี cruise control มาให้นะครับเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับในกรณีที่ขับทางไกลนะครับ ช่วยการขับขี่ทางไกลได้สบายมากขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับคัน TRD จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีแดงนะครับเฉพาะตัว TRD เท่านั้นนะจะเป็นเรือนไมล์สีดำนะครับสีแดงแล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นลาย Kevlar พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ TRD นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโลเองนะครับเลขไมล์เดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงจอสัมผัสนะครับขนาดเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะบลูทูธได้ครบหมดเลยแล้วก็คันนี้มีมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้เหมือนกันนะครับ กล้องถอยหลังก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็พิเศษนะครับความพิเศษของตัว TRD นะครับคันนี้จะได้เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับพร้อมลำโพงนะครับ เก้าจุดนะครับในรถครบๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเก๊กกลางนะครับเก๊ด้านหน้าก็จะมีปั๊มโลโก้ TRD มาให้แบบนี้เลยนะครับแอร์เป็นออโต้เหมือนกันนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็จอตรงกลางนะเป็นแบบดิจิตอลสีฟ้ามาให้เหมือนกันเลยนะครับ ยู เอส บี มีให้นะครับต่อ ยู เอส บี ที่ชาร์จแบต power นะครับสิบสองโวลต์ก็มีมาให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะครับ อันนี้จะมีการตกแต่งมาให้ของเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็พร้อมที่วางแก้วสองตำแหน่งมาให้แบบนี้นะครับ ตรงกลางก็เป็นลาย Kevlar เฉพาะตัว TRD เท่านั้นนะ อันนี้เป็นของเดิมโรงงานมาให้เลยนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังสีดำก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยขาดหรือรอยทำหนังใหม่นะครับ ก็สภาพสวยๆเต็มร้อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ หนังดำนะครับ ตัดด้วยสีแดงนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยไม่ขาดนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้ TRD มาให้แบบนี้นะทั้งสี่ประตูเลยนะครับ หลังคานะครับผ้าหลังคาเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิหรือปรับแอร์เนี่ยแยกกับตอนหน้าได้ด้วยนะครับ ก็สภาพสวยนะผ้าหลังคาเต็มๆนะครับ ไม่มีรอยขาดหรือรอยขีดเขียนเลยนะครับ ในส่วนของเบาะแถวสองนะ จะเป็นเบาะโซฟานะครับแบบยาวนะครับ เป็นหนังเดิมนะครับ สีดำแล้วก็ตัดด้วยผ้าตรงกลางสีดำเป็นหนังสีแดงแบบนี้นะครับ สภาพหนังก็สวยๆนะเบาะหนังสภาพเต็มร้อยนะ สภาพสวยใหม่มากๆนะครับ แล้วก็คันนี้คันที่สามนะครับ คันที่สามคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด วี นะครับ Auto Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้พิเศษเลยนะครับ มีชุดแต่งมาให้ด้วยรอบคันนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะครับ สีขาวทำสีขาวมุกมาให้ตรงกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็พร้อมตัดด้วยสีเงินด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ไฟหน้าออโต้โปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ก็มีมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนมาให้นะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นลายของตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นลายของรถ Fortuner All New เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงตัวบันไดข้างนะครับ อันนี้มีการใส่สเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ พร้อมทำสีขาวมุกมาให้ สีเดียวกับตัวรถนะ ตรงประตูนะครับ ทั้งสี่ประตูก็จะมีตัวกันกระแทกมาให้นะครับ พร้อมโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Toyota Fortuner แบบนี้นะครับ ติดตั้งมาให้ทั้งสี่บานเลยนะครับ เป็น accessory แท้ของ Toyota นะครับ คันนี้ติดตั้งมาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตรงป้ายทะเบียนนะครับ ก็จะมีข้อเป็นโครเมียมมาให้นะครับ พร้อมไฟเบรกนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมสัญลักษณ์โลโก้นะครับ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีมาให้หมดเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวกันรอยนะครับ สีดำนะครับ พร้อมโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้นะครับ ติดตั้งมาให้แล้วพร้อมทำสีเป็นสีขาวมุกนะครับ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังทรงสวยสปอร์ตนะครับ แผงประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีครีมแบบนี้นะครับ เป็นแผงประตูสีเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้เหมือนกันนะครับเจ็ดลูกครบๆมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวส่วนของเบาะคู่หน้านะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลมาให้แบบสีครีมมาให้แบบนี้นะครับเบาะหนังก็สภาพสวยนะ เต็มร้อยนะครับ ไม่มีขาดปีกข้างไม่ล้มไม่มีเก็บงานนะครับสำหรับตัวเบาะหนังสภาพสวยมากๆนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับฝั่งคนขับนะพวงมาลัย multifunction นะครับ Paddle Shift นะครับมีมาให้ Cruise Control ก็มีมาให้หมดแล้วนะครับ Air Auto นะครับกล้องถอยหลังเครื่องเสียงจอสัมผัสมีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ สามารถปรับแยกกันกับด้านหน้าได้ด้วยนะครับผ้าหลังคาสีเทาก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยเก็บงานนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับ แถวสองนะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้สวยๆนะครับ สภาพเต็มร้อยนะเบาะหนังไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ไม่มีเก็บงานเลยนะครับ ส่วนตัว สองจุดสี่ คันนี้นะครับ เปิดราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับ คันนี้ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเองนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER TRD คันนี้นะครับ เปิดราคาเพียง เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะสำหรับ Fortuner คันที่สามคันนี้นะครับ สีขาวมุกคันนี้เปิดราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่างวดเบาๆนะผ่อนหมื่นต้นๆเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ TOYOTA FORTUNER ทั้งสามคันนี้นะครับ หรือสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับ สามารถ add ไอ ดี ผมด้านล่างนะครับ หรือโทรหาผมเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ รถคันนี้ทั้งสามคันนี้นะครับ จอดอยู่ที่มีนบุรีนะครับ กทมนะ ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ สามารถ add ไอ ดี ผมด้านล่างหรือโทรหาผมเบอร์ด้านล่างได้นะครับ ผมยินดีวิดีโอคอลดูรถให้นะครับ ผมรายงานรถตามตรงแน่นอนนะครับ ทุกจุดนะครับ แล้วก็ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถ add ไอ ดี นะครับมาคุยกันก่อนได้นะครับ ผมยินดีช่วยนะครับ ติดปัญหาตรงไหนมาคุยกันก่อนนะครับ ผมยินดีช่วยและให้คำปรึกษานะครับผม แล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ